ตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงเนี่ย ฝนตกเพิ่งซาไปฟ้าร้องหึมหำปลิวไปทางอื่นแล้ว แต่กลัวว่าดินจะอุ้มน้ำตรงที่ถนน จะทำให้เกิดสไลด์ ก็เลยต้องขออนุญาต ลาเจ้าป่าเจ้าเขา ผู้รักษา น้ำตก ปรีชาสุขสันต์แห่งนี้ขออนุญาตกลับก่อน แล้วก็ ตอนนี้ถ้าจริงๆแล้วผมชอบนะหลังจากฝนตกเสร็จเนี่ย หลีดลิงเลไลนกต่างๆออกมาร้องบรรยากาศจะดีมากเลย แต่ว่า ก็ติดภารกิจเนาะ กลัวว่าจะรถจะเคลื่อนออก จากอุทยานไม่ได้ เจ้าหน้าที่อุทยานก็โทรหากันอยู่เมื่อกี้ ก็บอกว่าจะเอาแผนที่มาให้พอดีทางเพื่อน ก็เป็นป่าไม้จังหวัด ป่าไม้ท่านชูชาติก็บอกว่า ก็ให้เจ้าหน้าที่ส่งแผนที่มาให้ แผนที่ของน้ำตกปรีชาสุขสันต์แห่งนี้นี่ บริเวณที่ผมจะขึ้นไปนี่ เขาเรียกว่า ภูปูนหรือภูคันยูแต่ผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นภูคันยูและขยับไปนะเป็นภูปูนจากภูปูนถึงจะออกไปภูเยี่ยวไก่จากภูเยี่ยวไก่ก็จะขึ้นภูเพก แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยมันจะไปตรงที่ ภูกลุ่ม ภูกลุ่มเวียน ภูกลุ่มเวียนตรงที่ที่ แหล่งตันหินปี อุทยานเอ้ยไม่ใช่แหล่งตันหินตรงปศุสัตว์ ถ้าขึ้นตรงวัดประสุตารามขึ้นไปตรงยอดตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าในตำนานบอกว่าหลวงปู่พระมหากัสสปะมหาเถระแล้วก็พระอรหันต์อีกห้าร้อยรูป ไป ปักกฎเพื่อพักที่ภูเขาลูกนี้ ส่วน พระพระเจ้า สุวรรณพิงคาระกับพระนางนารายณ์เจงเวงและบริวาร จะพักอยู่บริเวณ น้ำ บริเวณปศุสัตว์แล้วก็หมู่บ้านแถบๆนั้นน่ะ ส่วนฝั่งถ้ำเทิง ที่ห้วยห้วยที่เกิดจากโศกน้ำที่จะลง อ่างเก็บน้ำห้วยทรายเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะจะเป็นที่พักของ ชาวบ้านเออแม่แม่ขาวอุบาสกอุบาสิกา อันนี้เป็นตำนานในเรื่องเล่า แต่ยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หรือโบราณคดีที่นักวิชาการมาศึกษาเขียนไว้ แต่ผมเนี่ยชอบมาในสิ่งที่คนบอก มาในสิ่งที่คนไม่มีในตำราผมชอบมาพอมาหาเห็นแล้วนี่มันมันรู้สึกสะใจนะเหมือนภูเพกเนี่ยสิบกว่าปีที่เข้ามาย่ำในป่านี่ ผมเห็นแหล่งตัดหินสร้างปราสาทอยู่ที่น้ำตกปรีชาสุขสันต์ทั่วบริเวณนี้ทั้งหมดนี่ใช่เลย งั้นก็จะกลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่จะทำให้นักวิชาการได้มาต่อยอด องค์ความรู้ก็จะทำให้บ้านเมืองเจริญ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็จะรักผืนแผ่นดินสกลนครบ้านเกิด แล้วก็ปราสาทหินต่างๆที่อยู่ ในป่าบริเวณเทือกเขาภูพานนี้ เมื่อสืบค้นขึ้นมาได้ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็ทางอุทยานกับป่าไม้เขาก็จะจัดทริปให้เราเข้าไปเดินป่า เราก็จ่ายค่านำทางให้ เจ้าหน้าที่เขา มันก็จะทำให้เกิดการ เอ่อองค์ความรู้นะ และเกิดการท่องเที่ยวเกิดเงินสะพัดขึ้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดินข้ามไปตรงนี้แหละ แล้วก็จะ ขึ้นไป ดู